คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำที่ชื่อน้องแก้ม นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนู ให้มันให้แก่นจากปากแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง หลังเทือได้นั่งดีให้ หลังเทือได้นั่งเสียใจนั่งห้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าจังกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสมัย11 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง แสง แสงตะเวนจ้า
โอ้สุดยอดสุดยอด
พี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและน้องแก้มครับ ต้องอธิบายก่อน วันนี้คิวหนูทีมงานโทรไปบอกหนูติดคิว
แมนค่ะ
แล้วหนูติดคิวจริงหรือเปล่าลูก
ติดค่ะ
ติดคิวอะไรลูก
ซุปเปอร์เทนจิ๋วค่ะ
ซุปเปอร์เทนจิ๋ว
คือพี่เขาติดคิวลูกพี่ทีมงานโทรไป confirm บอกว่าวันนี้รับคิวไม่ได้แล้วเพราะติดคิวรายการซุปเปอร์เทน ต้องมาเซอร์ไพรส์ให้น้องแก้ม ทีมงานเปลี่ยนบทเพลงคือจริงๆต้อง อุ๋งอิ๋ง
แม่นค่ะ
อุ๋งอิ๋งคนนี้ก็เป็นเด็กหญิงคนนี้ รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ดีใจจ้ะ อยากถ่ายรูปน้ำจ้ะ
เดี๋ยวได้ถ่ายแน่ลูกเอ้ย
ลูกเอ้ยตอนนี้ยิ่งกว่ารูปอีกครับนี่ภาพเคลื่อนไหวเลยลูกสักกอดหนึ่งลูกสักกอดไหม
อยากถ่ายรูป
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกอย่างนี้กับพี่อุ๋งอิ๋งรู้สึกรักขนาดนี้เพราะอะไรลูกบอกพี่อุ๋งอิ๋งหน่อย
พอพี่อุ๋งอิ๋งเพิ่นกตัญญูจ้ะเฮ็ดบ้านให้แม่อยู่ใดเลี้ยงแม่ได้จ้ะ
เขารักในสิ่งที่พี่อุ๋งอิ๋งทำเขาไม่ได้รักแค่ผลงานฝีมือแต่รักในความเป็นตัวตนพี่อุ๋งอิ๋งเนาะแล้วก็อย่างที่หนูรู้สึกกับพี่อุ๋งอิ๋งนะลูกแฟนๆคลับก็รู้สึกกับพี่อุ๋งอิ๋งแบบนี้เหมือนกัน ไม่ใช่แค่การมาเซอร์ไพรส์เท่านั้นนะลูกพี่อุ๋งอิ๋งมีบางอย่างมามอบให้หนูด้วยหนูมายืนตรงนี้ก่อนลูก หันหลังก่อนหันหลังก่อนทีมงานครับขอของขวัญเซอร์ไพรส์จากพี่อุ๋งอิ๋งครับ
ดีใจอ่ะ
เขาชอบอ่ะ
นี่พี่อุ๋งอิ๋งตั้งใจเลยนะ พี่อุ๋งอิ๋งตั้งใจเลย
น่ารักอ่ะ
เชิญได้เลยลูกหันไปมองพี่อุ๋งอิ๋งครับไปหาพี่อุ๋งอิ๋งเลยลูก มีชื่อไหมพี่อุ๋งอิ๋ง
หนูให้น้องตั้งดีกว่า
ให้น้องตั้งเองเลยจะตั้งตอนนี้เลยหรือว่าจะกลับไปตั้งที่บ้านลูก
เพราะว่า
ตั้งยามนี้เลยจ้ะ
ตั้งยามนี้เลยตั้งชื่อว่า
ชื่อว่าเอื้อยอุ๋งอิ๋งค่ะ
เอ้ยอุ๋งอิ๋งจะกอดทุกคืน
โอ้โห
ตั้งชื่อนี้เพราะอะไรลูก
เพราะว่ามีเอื้อยเพิ่นเป็นไอดอลแล้วเพิ่นก็มาให้ค่ะเพิ่นให้ตุ๊กตาก็ตั้งชื่อเลาแล้วจ้ะ
<laughs> ให้พรให้กำลังใจน้องไหนครับ
อันเอื้อยก็อยากให้อีหลาตั้งใจแล้วก็อดทนเอาเด้อ
ค่ะ
สู้ๆหนูเชื่อว่าถ้ามื้อนี้บ่แม่นมื้อของน้อง มันก็ต้องมีมื้อของหนูในมื้อนั้นเอื้อยเชื่อว่าอีหลาต้องเฮ็ดมันให้ได้ล่ะมื้อหนึ่ง
จ้ะ
<laughs> กำลังใจค่ะ
ศิลปินขวัญใจที่ครองใจคนทั้งประเทศนะครับพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งขอบคุณนะลูกขอบคุณมากขอบคุณมากฟังคำแนะนำจากกรรมการลูก
ครู ตื้นตันแทนเลย